ตอนที่ 301 นาวิกโยธินออกปฏิบัติการเต็มกำลัง โจมตีแบบเซอร์ไพรส์สองทาง โฆษณา ประเทศแห่งความสงบสุข วันนี้ บนผิวน้ำทะเลด้านนอกมีรอยป่องปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน บึ้มบึ้มเล็กตอนแรกแล้วค่อยๆใหญ่ขึ้น จากนั้นน้ำตกก็ลดลง เพียงพริบตาทะเลด้านนอกทั้งหมดที่ล้อมรอบประเทศวาโนะก็ไหลเชี่ยวกราก ทั้งหมดเพราะปรากฏการณ์ป่องประหลาดทำให้พวกมันปรากฏตัวขึ้นทันใดนับร้อย ทันใดนั้นก้อนนูนแรกก็ดันน้ำทะเลออกไปจนหมด เผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงปรากฏว่ามันคือเรือรบขนาดกลาง เรือหนึ่งลำเรือสองลำ10ลำ20ลำ ในชั่วพริบตาเรือรบขนาดกลางหลายสิบลำก็ทะลุผ่านน้ำและปรากฏตัวบนทะเล จากนั้นก็ปรากฏส่วนนูนที่ใหญ่กว่าและในน้ำที่ไหลเชี่ยวนั้นก็มีเรือรบขนาดใหญ่กว่าเรือรบขนาดกลางปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน มันเป็นเรือรบขนาดใหญ่ และยังมีเรืออีกประมาณ20-30ลำ แต่นี่ไม่ใช่ขีดจำกัดเพราะยังมีเรือรบขนาดใหญ่จำนวนมากมายปรากฏตัวอยู่ในทะเลอย่างต่อเนื่อง ลมทะเลพัดโชยมาอย่างสดชื่นแต่บรรยากาศในบริเวณนี้กลับดูเคร่งขรึมขึ้นทันใด เนื่องจากมีเรือรบจำนวนมากปรากฏขึ้น จะเห็นได้ว่าเรือรบขนาดกลางเกือบทั้งหมดเป็นนาวิกโยธินชั้นยอด บนเรือรบขนาดใหญ่พิเศษนั้นมีเหล่าทหารนาวิกโยธินและนายพลขนาดยักษ์อยู่ด้วย สำหรับเรือรบขนาดใหญ่เหล่านั้นการจัดเรียงเรือรบชั้นนำนั้นหรูหราอย่างไม่สามารถจินตนาการได้ อาคาอินุ คิซารุ ฟูจิโทระ กรีนออกซ์ ทั้งพลเรือเอกแห่งกองนาวิกโยธิน รวมไปถึงนายพลนาวิกโยธินทั้งสามนายที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนาวิกโยธินที่ทรงพลังที่สุด ต่างก็อยู่ที่นี่ ด้านหลังพวกเขายังมีเซนโกคุ เครน โมมูซางิ ทีดอลฟิน แมงมุมผี กระรอกบิน และนายพลนาวิกโยธินระดับสูงอื่นๆที่ถูกระบุรายชื่อไว้ด้วย line up ประเภทนี้จะหรูหราขึ้นกว่า Top War ครั้งก่อนมาก แล้วอาเกนูจะทำอย่างไรหลังจากรวบรวมเหล่าตัวละครสุดหรูหราไว้มากมายขนาดนี้ ง่ายมาก นั่นคือการโจมตีประเทศวาโนะให้แม่นยำยิ่งขึ้นมันคือการทำลายล้างกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้าย อย่างที่ฉันได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ กลุ่มโจรสลัดหมื่นสัตว์ร้ายปัจจุบันเติบโตมาถึงจุดที่รัฐบาลโลกกำลังควบคุมพวกเขาและทำให้พวกเขาไม่พอใจ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังการรับสมัครทั่วโลกอาคาอินุซึ่งเป็นพลเรือเอกของกองเรือนาวิกโยธิน ได้ตัดสินใจอย่างรวดเร็วและหารือกับฟูจิโทระและกรีนบูเกี่ยวกับแผนการที่จะทำลายล้างกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้าย ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องคิดแผนใดๆเลย ด้วยขนาดของกลุ่มโจรสลัดหมื่นสัตว์ร้ายในปัจจุบัน พวกเขาคงไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้แน่นอน หากพวกเขาไม่โจมตีด้วยกำลังเต็มที่ สิ่งเดียวที่พวกเขาต้องพิจารณาคือจะรวบรวมผู้คนอย่างลับๆแล้วโจมตีสถานที่ของกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้ายอย่างลับๆได้อย่างไร แผนการดังกล่าวประสบความสำเร็จ พวกเขาใช้เวลา1 เดือนในการรวบรวมผู้คนอย่างลับๆ จากนั้นใช้แผ่นกันกระแทกข้ามทะเลและเข้าสู่ทะเลนอกของประเทศวาโนะโดยตรง ซึ่งเมื่อพูดถึงเรื่องนี้การเคลื่อนไหวของพวกเขาได้รับแรงบันดาลใจจากหนวดขาว ตอนนั้นหนวดขาวใช้แผ่นกันกระแทกเพื่อเซอร์ไพรส์มารินแฟนโด และผลลัพธ์ก็ออกมาดีอย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้พวกเขากำลังดำเนินการตามและดูเหมือนว่าจะได้ผลดีมาก โฆษณา อย่างน้อยในเวลานี้ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในประเทศวาโนะ ยิ้มสิแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว อาคาอินุหันไปหาฟูจิโทระแล้วพูดว่า การมาสู่ทะเลเปิดและเข้าสู่ประเทศวาโนะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย คุณยังต้องข้ามน้ำตกหน้าผา แต่กับฟูจิโทระพวกเขาไม่ต้องทำงานหนักมาก โอเคมาส่งคำสั่งแล้วให้ทุกคนนั่งนิ่งๆกัน ฟูจิโทระพยักหน้าและโดดเด่นจากฝูงชน อาคาอินุปฏิบัติตามทันทีและส่งคำพูดของฟูจิโทระไปยังผู้จัดเตรียมทีละคำผ่านเครื่องดักฟังทางโทรศัพท์ หลังจากนั้นครู่หนึ่งเมื่อยืนยันว่าทุกอย่างถูกต้องแล้ว ฟูจิโทระก็ชักดาบออกมาจากกระบองของเขา บัส ในขณะนี้คลื่นแรงโน้มถ่วงได้แพร่กระจายออกอย่างกระทันหัน โดยมีฟูจิโทระเป็นศูนย์กลาง ในชั่วพริบตาเรือรบขนาดใหญ่ที่ฟูจิโทระตั้งอยู่ก็ถูกห่อหุ้ม อาคาอินุและคนอื่นๆต่างรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาจมลง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นวงจรแรงโน้มถ่วงยังแพร่กระจายต่อไป 1,000 เมตร 10,000 เมตร หรือแม้กระทั่งพื้นที่ทั้งหมดเลยก็ได้ ในขณะนี้ทุกคนรู้สึกถึงแรงโน้มถ่วงบนร่างกายของพวกเขา โชคดีที่อาเกนูได้เตือนเขาไว้ล่วงหน้าไม่เช่นนั้นนาวิกโยธินหลายคนคงคุกเข่าลงไปแล้ว แต่แรงโน้มถ่วงก็มาและไปอย่างรวดเร็วเช่นกัน ในชั่วพริบตาทุกคนรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาเบาลง แต่แล้ววินาทีต่อมาก็เริ่มสั่นอีกครั้ง ปรากฏว่าหลังจากแรงโน้มถ่วงแผ่กระจายไปรอบตัวทุกคน ร่างกายก็จมลงทันทีและเกาะติดกับเรือรบ วินาทีต่อมามีเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกิดขึ้น เรือรบขนาดกลางขึ้นบินโดยแทบไม่มีการเตือนล่วงหน้า ถูกต้องแล้วมันกำลังบินอยู่แต่ไม่ใช่แค่ลำเดียวแต่มีเรือรบอยู่เป็นร้อยลำทุกลำบินขัดกับสามัญสำนึก โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น ไม่แปลกใจเลยที่เราต้องฟื้นฟูร่างกายของเรา มีเสียงร้องตะโกนด้วยความประหลาดใจจากนาวิกโยธิน เหล่านาวิกโยธินยักษ์ก็กรีดเช่นกัน มีเพียงอากาอินุและคนอื่นๆเท่านั้นที่สงบมาก ทั้งหมดนี้เพราะพวกเขาทุกคนรู้ถึงความสามารถของฟูจิโทระ พารามีเซียผลหนัก ความสามารถนี้สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงได้ และตอนนี้ฟูจิโทระกำลังใช้การควบคุมแรงโน้มถ่วงอันทรงพลังของเขาเพื่อนำเรือรบนับร้อยลำขึ้นสู่ท้องฟ้า ด้วยวิธีนี้กองเรือบินที่น่าสะพรึงกลัวจึงถูกสร้างขึ้น แล้วฟูจิโทระก็คิดและเรือรบเหล่านั้นก็บินข้ามหน้าผาและน้ำตกเหมือนนก และบินเข้าไปในแคว้นวาโนะยี่เซียวมีความสามารถที่ดีทีเดียว ใช่แล้วมันเทียบได้กับความสามารถของสิงโตทองเลยล่ะ โฆษณา รัฐที่ทำสงครามกันและเขาได้หารือกันด้วยเสียงที่เบา ในความเป็นจริงพวกเขาค่อนข้างไม่เห็นด้วยกับการเกณฑ์ทหารโลก ยุ่งยากเกินไปที่จะสามารถทำหน้าที่เป็นนายพลนาวิกโยธินโดยอาศัยแค่ความแข็งแกร่งเท่านั้น ไม่ได้อาศัยความสำเร็จทางทหาร หากเราเกณฑ์คนที่มีเจตนาชั่วร้ายและอกตัญญูเข้ามา เราจะได้ไม่เกิดผลเสียและนำหายนะมาสู่ตัวเราเองใช่หรือไม่ แน่นอนว่าการเกณฑ์ทหารทั่วโลกก็ยังมีข้อดีอยู่ อย่างน้อยพวกเขาก็ได้คัดเลือกกองกำลังรบระดับนายพล2หน่วยผ่านทางนี้ ไม่ว่าจะเป็นกรีนบูหรือฟูจิโทระ ความสามารถและพลังการต่อสู้ของพวกเขาจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของนาวิกโยธินได้อย่างมาก โดยเฉพาะฟูจิโทระการมีตัวตนของเขาเทียบได้กับสิงโตทองคำในระดับหนึ่ง และตอนนี้ด้วยความช่วยเหลือจากความสามารถของเขา พวกเขาสามารถเข้าสู่ประเทศวาโนะได้เร็วขึ้นและทำการโจมตีแบบกระทันหันได้ ทันทีที่พวกเขาเข้าสู่ประเทศวาโนะ ทั้งเซนโงคุและผู้นำอาคาอินุก็แสดงสีหน้าเคร่งขรึม แม้ว่าไลน์อัพปัจจุบันของพวกเขาจะหรูหรามากกว่าตัวท็อปถึงขั้นเกินจริงก็ตาม แต่คู่แข่งยังต้องระวังอย่าประมาท นี่คือการดำรงอยู่ที่เหนือกว่าจักรพรรดิทั้งสี่และกลายเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเลที่ทรงพลังที่สุดอย่างแท้จริง หากคุณเริ่มการต่อสู้กับเขาคุณต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดของคุณ จนถึงขณะนี้นี่เป็นเพียงดินแดนแห่งหนึ่งของฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น ไม่ควรจะมีกลุ่มโจรสลัดหมื่นสัตว์ทั้งหมดซ่อนอยู่ที่นี่ แต่เราก็ยังคงประมาทไม่ได้ ดังนั้นเมื่อพวกเขาบินเข้าสู่ประเทศวาโนะ พวกเขาก็ได้เปิดใช้งานความรู้และความรู้ของพวกเขาโดยปริยาย และเริ่มทำการสืบสวน แต่ไม่นานท่าทีของอาคาอินุและคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปอย่างน่าสงสัย เกิดอะไรขึ้น แปลกมากเหรอ ในช่วงการปรับตัวนั้นมีชีวิตมากมายในประเทศวาโนะ แต่ลมหายใจเหล่านี้ไม่ได้ทรงพลังขนาดนั้น ส่วนใหญ่พวกเขาเป็นบุคคลธรรมดาและก็มีบางคนที่แข็งแกร่งแต่ไม่มีใครอยู่ในระดับจักรพรรดิหรือรอง เกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะมาที่นี่พวกเขาได้สอบถามอย่างชัดเจนและพบว่าหยางห่าวอยู่ที่นี่ แม้ว่าหยางห่าวจะบังเอิญออกไปก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีรองจักรพรรดิผู้แข็งแกร่งที่นี่ ถ้าจะว่ากันตามหลักเหตุผลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ควรปล่อยให้มีข้าหลวงสองนายคอยเฝ้าแทน พวกเขามาถึงจุดนี้และวางแผนกันมาแต่กลับไม่ได้อะไรเลย หยางห่าวเหรินอยู่ไหน ไปไหนแล้ว แล้วบรรดาบุรุษผู้แข็งแกร่งภายใต้การดูแลของเขานั้นละ และในเวลาเดียวกันนั้นอาเกนูและคนอื่นๆก็พลาดประเด็นไป มารีจิโอยาจู่ๆรัศมีอันทรงพลังจำนวนมากก็ปรากฏลงที่นี่ ผู้นำคือหยางห่าว เมื่อมองไปยังเกาะศักดิ์สิทธิ์และสง่างามตรงหน้าเขา มุมปากของเขาก็เริ่มยกขึ้นช้าๆ บุกโจมตีดินแดนศักดิ์สิทธิ์แบบเซอร์ไพรส์วันนี้ โฆษณาบทที่ 302 ชายผมแดงลงมือปฏิบัติและความสัมพันธ์ของเขากับผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งอัศวินแห่งพระเจ้า โฆษณาหยางห่าวมองไปที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของเขาช้าๆ เวลาผ่านไป1 เดือนแล้วนับตั้งแต่ที่เขาต่อสู้กับบุลอเลตชายผมแดง ภายในเดือนนี้การรับสมัครโลกนาวิกโยธินก็สิ้นสุดลง และแผนการโจมตีประเทศวาโนะแบบกระทันหันก็ได้ถูกนำไปใช้งานแล้ว แต่หยางห่าวไม่ได้ยืนนิ่งอยู่ แม้ว่าภายในเดือนนี้เขาก็เริ่มทำการจำลองมากมายนับไม่ถ้วน การจำลองเหล่านี้เป็นการทดสอบเพื่อสร้างรัฐบาลโลก ในความเป็นจริงหยางห่าวยังรู้ด้วยว่าเมื่อกลุ่มโจรสลัดหมื่นสัตว์ของเขาเติบโตมากขึ้น เขาก็สามารถพิชิตกลุ่มโจรสลัดผมแดงได้ด้วย เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่รัฐบาลโลกจะนั่งเฉยและเฝ้าดูการดำรงอยู่ของเขาอีกต่อไป หากจะกล่าวว่าการมีอยู่ของเขาในอดีตเป็นเพียงกระดูกปลาของรัฐบาลโลกเท่านั้น ตอนนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นเนื้องอกมะเร็ง หากไม่กำจัดออกไปรัฐบาลโลกอาจล่มสลายในที่สุด เมื่อตระหนักถึงสิ่งนี้หยางหาวจะไม่นั่งเฉยๆรอความตายแต่จะตัดสินใจโจมตีก่อน แน่นอนว่าก่อนหน้านั้นเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดพลาด เขายังต้องทำการจำลองสถานการณ์ก่อนเช่นเคย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในสายตาของอาคาอินุและคนอื่นๆแผนของพวกเขาครั้งนี้ถือเป็นการโจมตีแบบกระทันหัน ในความเป็นจริงหยางหาวเข้าใจเรื่องนี้มานานแล้ว หยางหาวรู้ด้วยซ้ำว่าถึงแม้อาคาอินุและนาวิกโยธินคนอื่นจะออกมาเต็มกำลัง แต่พวกเขาก็เป็นเพียงกองหน้าเท่านั้น เมื่อสงครามปะทุขึ้นในที่สุดรัฐบาลโลกจะส่งกองกำลังทั้งหมดออกไปต่อไป รวมถึงกลุ่มผู้รักสันติมนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดซูเปอร์แมน 6 ประเภทของ CP อัศวินแห่งพระเจ้าและแม้กระทั่งผู้อาวุโสทั้ง 5 โดยรวมแล้วเราต้องการที่จะกำจัดกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้ายในครั้งเดียว เมื่อคาดการณ์ถึงสถานการณ์เหล่านี้แล้วหยางหาวก็ได้ใช้มาตรการป้องกันไว้นานแล้ว แล้วอากาอินุกับคนอื่นๆก็มีเรื่องวุ่นวายกัน และยิ่งไปกว่านั้นประเทศวาโนตอนนี้แม้แต่ดินแดนของทุกประเทศและแม้แต่กลุ่มโจรสลัดหนวดขาวดั้งเดิมก็ว่างเปล่า ทั้งหมดนี้เป็นเพราะหยางหาวใช้ความสามารถของผลไม้กระจกในการ teleport ผู้ทรงพลังทั้งหมดไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์มารีโจอา คราวนี้เขาจะไม่เพียงแต่ล้มเหลวในการโจมตีแบบกระทันหันของอาคาอินุและคนอื่นๆเท่านั้นแต่เขายังจะใช้ความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาในการโจมตีดินแดนศักดิ์สิทธิ์แบบกระทันหันและล้มล้างรัฐบาลโลกจนสิ้นซากอีกด้วย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อหยางหาวปรากฏตัวขึ้นก็มีชายผู้ทรงพลังกว่าเดินออกมาจากทางเดินกระจก คาตาคุริ จิน ควิน ชิริวแห่งสายฝน มาโก เอส หนวดขาวไคโดและลูกน้องเก่าของบิ๊กมัมต่างก็อยู่ที่นี่ ยังมีมูนไลท์โมเรีย โดฟลามิงโกและพวกดอนกิโคเต้ของเขา รวมไปถึงฮอคอาย ครอกโคไดไอและแม้กระทั่งโจ๊กเกอร์ก็อยู่ที่นี่ด้วย นอกจากนี้ยังมีชายแกร่งอย่างบูลอเลต อาโอคิจิ กลุ่มโจรสลัดผมแดง แน่นอนว่ายังมีกองกำลังปฏิวัติที่ได้เป็นพันธมิตรกับหยางห่าว หลงซาโบอิวานคอฟ โฆษณา ลายผลิตภัณฑ์สุดหรูหรานี้ถือว่าไม่เคยมีมาก่อนและไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอน ในศึกที่หุบเขาเทพเจ้าครั้งนั้น ต่อหน้ากองทหารดังกล่าวพวกเขาล้วนเป็นน้องชายทั้งสิ้น ในขณะนี้ดูเหมือนว่าท้องฟ้าจะสั่นสะเทือน เมฆและหมอกบนท้องฟ้ากลิ้งกลับและกระจายตัวออกไปราวกับว่ากำลังหลบหนี และเมื่อรัศมีเผด็จการนับไม่ถ้วนกวาดหายไป เหล่าชายที่แข็งแกร่งในมาเรียกัวต่างก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันซึ่งกำลังโปรยดอกไม้ท่ามกลางดอกไม้มากมาย ได้ทำการเคลื่อนไหว ท่าทีของผู้อาวุโสทั้งห้าที่กำลังเตรียมตัวต่อสู้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก อะไร เกิดอะไรขึ้นทำไมมาเรียควะถึงมีออร่าอันทรงพลังมากมายขนาดนี้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย น่าเหลือเชื่อจริงๆ พวกเขาทั้งหมดกำลังเตรียมการ teleport เพื่อช่วยอาคาอินุและคนอื่นๆ แต่จู่ๆก็มีคนขโมยมันไป และดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ชัดเจนว่าในปัจจุบันนี้มีคนทรงอิทธิพลจำนวนมากมายที่รวมตัวกันอยู่ในโลก นั่นคือกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้าย พวกเขามาถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วจริงหรือ ทันทีหลังจากนั้นอัศวินแห่งพระเจ้าและคนอื่นๆก็ตามมา ชายชราที่อยู่ตรงหัวคือเซนเฟกาลานโด กรีนโบราณ เมื่อสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของชายผู้แข็งแกร่งจำนวนมาก ผู้บัญชาการสูงสุดของอัศวินแห่งพระเจ้าก็มองด้วยความหวาดกลัว จากนั้นจึงสั่งโดยตรงว่าสมาชิกอัศวินแห่งพระเจ้าทุกคนมาพร้อมกับฉันเพื่อเผชิญหน้ากับศัตรู ศัตรูโจมตีศัตรูโจมตี ดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันเงียบสงบกลับกลายเป็นที่มีเสียงดังอย่างรวดเร็วเนื่องจากการปรากฏตัวของหยางหาวและคนอื่นๆ เสียงไซเรนคำสาปและเสียงวิ่งต่างดังขึ้นมา แต่แล้วผู้ที่ปรากฏตัวเพื่อสกัดกั้นหยางหาวและคนอื่นๆเป็นกลุ่มแรกก็คือทหารรักษาดินแดนศักดิ์สิทธิ์และซีพีที่ประจำการอยู่ในบริเวณใกล้เคียง คนเหล่านี้แต่ละคนรีบวิ่งไปหาหยางหาวโดยไม่กลัวความตาย รีบฆ่าผู้บุกรุกซะ นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ผู้บุกรุกจะต้องถูกฆ่าอย่างไร้ความปราณี อย่าปล่อยให้พวกมันหนีออกไปได้ แต่แล้วเมื่อพวกเขาเห็นการปรากฏตัวของหยางหาวและคนอื่นๆอย่างชัดเจนผู้คุมก็หยุดกระทันหันอีกครั้ง พวกสมาชิกซีพีเหล่านั้นก็สูดหายใจเข้าลึกๆและมีท่าทีไม่เชื่อ หยางหยางหาว นี่คือกลุ่มโจรสลัดอสูร โอ้พระเจ้าเกิดอะไรขึ้น พวกโจรสลัดสัตว์ร้ายมาที่นี่กันหมดเลยเหรอ จากนั้นเขาก็ตะโกนเรียกเหล่ามิสเตอร์อย่างละเอียด ผมแดงชิริวแห่งสายฝนจินควินมาโกเอสหมัดไฟและมังกรแห่งกองทัพปฏิวัติซาโบ โอ้พระเจ้าแกไปสู้กับพวกนางฟ้าพวกนี้ได้ยังไงวะ ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องต่อสู้เลย โฆษณา ถึงแม้ว่าผู้พิทักษ์แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะแข็งแกร่งมากและซีพีก็เป็นซูเปอร์แมนประเภท 6 เช่นกันแต่การที่กลุ่มโจรสลัดหมื่นสัตว์ในปัจจุบันจะแก้ไขพวกมันได้ง่ายเกินไป ให้ฉันทำเถอะ สาวผมแดงยิ้มและก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว ครั้งนี้เขาไม่ได้เปิดใช้งานความสามารถผลไม้หน้า แต่เริ่มต้นที่เฟรมศูนย์และสายฟ้าสีแดงเข้มนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัวเขาอย่างกระทันหัน บูม สายฟ้าฟาดประสานกันและในชั่วพริบตาก็ปรากฏเป็นรูปร่างนกกระสาสิงโตขนาดใหญ่ บินเข้าหาทหารยามและซีพีที่อยู่ข้างหน้า พายุเฮอริเคนที่น่ากลัวตามมา พื้นดินดูเหมือนจะไม่สามารถทนต่อพลังได้และระเบิดอย่างรุนแรง ทันใดนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกตะลึง ปังปังปัง จู่ๆเหล่าทหารชั้นนำก็กลายเป็นตาขาวและล้มลง และการกระทำนี้ดูเหมือนจะเป็นสัญญาณ ผู้คุมที่อยู่ด้านหลังเขารวมถึงซีพีต่างก็ตกใจและล้มลงกับพื้น ทหารยามและซีพีนับพันคนพ่ายแพ้ต่อการเคลื่อนไหวอันครอบงำของผู้พิชิตผมแดง สมกับที่คาดไว้เลยคนผมแดง มาโก้ถอนหายใจด้วยความชื่นชมทันที เขาอิจฉาความแข็งแกร่งอันเหนือกว่าของผู้พิชิตผมแดงมาโดยตลอด มันแข็งแกร่งเกินไปแอลมันยังส่งผลถึงทางกายภาพด้วย เมื่อหยางห่าวเห็นสิ่งนี้เขาก็ไม่แปลกใจเลย ที่นี่อยู่ที่ไหน เขารู้ดีว่าผู้พิชิตผมแดงมีอำนาจเหนือกว่าขนาดไหน แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงการทดสอบเล็กๆน้อยๆเท่านั้น หากคนผมแดงปล่อยฮาคิของผู้พิชิตออกมาด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา เขาก็จะปิดผนึกได้แม้กระทั่งการมองเห็นและกลิ่น และแม้กระทั่งพลโทนาวิกโยธินก็จะถูกทำให้มึนงงด้วยเช่นกัน ไปกันเถอะ แน่นอนว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต้องตกใจ ทางที่ดีควรไปหาหวงหลงโดยตรงก่อนที่ทหารยามและซีพีคนอื่นจะเข้ามาได้ มิฉะนั้นแม้ว่าพวกเขาจะสามารถจัดการกับยามและซีพีในภายหลังได้พลังการต่อสู้บางส่วนของพวกเขาก็จะล่าช้าไป ด้วยวิธีนี้หยางหาวจึงได้นำชายผู้ทรงพลังจำนวนมากมุ่งตรงไปที่พระราชวังเทียนหลง แต่เมื่อผ่านไปครึ่งทางก็มีร่าง20ตัวขวางทางอยู่ มันคืออัศวินของพระเจ้า ผู้นำนักบุญโบราณเฟกาแลนโดกรีนดูเคร่งขรึมอย่างยิ่งเมื่อเขาเห็นหยางหาวและคนอื่นๆ แต่เมื่อเขาเห็นผมสีแดงเขาก็โกรธทันที แชงสอเจ้าลูกชายกบฏเจ้าจะกบฏจริงๆเหรอ เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็ตกใจและมีสีหน้าแปลกๆ มีข้อมูลมากมายที่นี่ บทที่303รัฐบาลโลกที่เต็มไปด้วยช่องโหว่ในที่สุดก็ได้พบกับอิม โฆษณา ในขณะนี้ทุกคนมองไปที่ผมสีแดงด้วยความประหลาดใจ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของอัศวินแห่งพระเจ้าเรียกชายผมแดงว่าคนทรยศจริงหรือ แบบนี้แปลว่าแอร์ชนสอผมแดงเป็นลูกของผู้ชายคนนี้เหรอ รู้ไหมว่านี่คือระดับสูงสุดของรัฐบาลโลก การแสดงออกของทุกคนกลายเป็นเรื่องแปลกไม่เว้นแม้แต่เจซัสบูและคนอื่นๆก็ไม่เว้นเช่นกัน ในทางกลับกันเบนเบคแมนมีท่าทางสงบซึ่งไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจ ทั้งหมดเป็นเพราะเขารู้จักตัวตนของคนผมแดง นอกจากนั้นมันก็คือหยางห่าว ในฐานะนักเดินทางข้ามเวลาเขารู้มานานแล้วว่าตัวตนของคนผมแดงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เขาคือทารกที่โรเจอร์เก็บมาจากเกาะแห่งเทพเจ้า เมื่อพิจารณาจากความสามารถของเขาและต่อมาได้แทรกซึมเข้าไปในรัฐบาลโลกอย่างลับๆดูเหมือนว่าเขาและรัฐบาลโลกจะเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออก ความเป็นไปได้มากที่สุดคือเขาเป็นลูกหลานของชาวเทียนหลงด้วย แต่ระหว่างการสู้รบในหุบเขาเทพเจ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นและเขาต้องกลายเป็นคนไร้บ้าน และบัดนี้คำพูดของนักบุญโบราณเฟกาลันดูกรีนก็ได้ยืนยันเรื่องนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ในความเป็นจริงหยางหาวก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับผมสีแดงเช่นกัน เขาไม่เหมือนโดฟลามิงโกเลย โดฟลามิงโกมันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะภักดีต่อรัฐบาลโลก ไม่มีสถานที่สำหรับเขาในรัฐบาลโลกอีกต่อไป แต่ผมสีแดงนั้นแตกต่างออกไปตราบใดที่เขาเต็มใจเขาก็อาจจะสามารถกลับคืนสู่ครอบครัวได้ทันที และอาจกลายเป็นหนึ่งในผู้มีอำนาจมากมายในรัฐบาลโลกก็ได้ แล้วไอ้ผมแดงคนนั้นจะกล้าบุกโจมตีรัฐบาลโลกไหม ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยความแข็งแกร่งของผมแดง หากเขาทรยศศัตรูชั่วคราวมันจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อสถานการณ์การต่อสู้แน่นอน แน่นอนว่าหยางหาวจะไม่ยอมให้มีปัจจัยที่ไม่มั่นคงเช่นนี้เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงได้ทดสอบทัศนคติของคนผมแดงในการจำลองแล้ว เป็นเรื่องดี รัฐบาลโลกในปัจจุบันเน่าเฟะมานานแล้ว นอกจากนี้ชายผมแดงคนนี้ยังได้รับการเลี้ยงดูโดยโรเจอร์ และวิธีคิดของเขาก็ได้รับอิทธิพลมาจากโรเจอร์มาอย่างยาวนาน จึงมีทัศนคติมุ่งทำลายญาติพี่น้องเพื่อความยุติธรรม เมื่อเข้าใจสิ่งนี้หยางหาวก็รู้สึกโล่งใจที่จะปล่อยให้ผมแดงเข้าร่วมการต่อสู้ และในเวลานี้ตามที่คาดไว้หลังจากได้ยินคำพูดของนักบุญโบราณ เฟกาแลนโดกรีนชายผมแดงก็พูดอย่างเฉยเมยว่า พ่อเรือของรัฐบาลโลกลำนี้มีรูพรุนแล้ว ควรใช้โอกาสนี้ในการจากไปไม่เช่นนั้นฉันก็ช่วยคุณไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าฉันต้องการก่อกบฏแต่การกระทำของรัฐบาลโลกได้ก่อให้เกิดคลื่นลูกใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันถูกกำหนดไว้ให้ถูกโค่นล้ม หลังจากได้ยินเช่นนี้ทุกคนก็โล่งใจเป็นธรรมดา โฆษณา นักบุญโบราณเฟกาลันดูกรีนกล่าวอย่างโกรธจัดว่า ไอ้เวรเอ๋ยเจ้าไม่รู้เลยว่ารัฐบาลโลกยิ่งใหญ่ขนาดไหน ความน่ากลัวของมันอยู่เหนือจินตนาการของเจ้า ข้าจะจับเจ้าตอนนี้เมื่อถึงเวลาข้าจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด หากเจ้าวิงวอนขอความเมตตาข้าจะไว้ชีวิตเจ้าได้ ชายผมแดงไม่ตอบสนองอีกต่อไปแต่ยกกริฟฟินขึ้นอย่างเงียบๆและโบกมันอย่างรุนแรง พระเจ้าเลี่ยง นกกระสาสิงโตตัวใหญ่พุ่งหนีไปพร้อมกับเสียงคำราม ผสมผสานกับเสียงฟันอันน่าสะพรึงกลัว การโจมตีครั้งนี้คือคำตอบของเขา นักบุญโบราณเฟกาแลนโดกรีนโกรธจัดและเข้าเผชิญหน้าเขาด้วยดาบของเขา ในขณะนั้นร่างกายที่ดูเหมือนจะแก่ชราก็ระเบิดออกมาด้วยพลังที่น่าทึ่ง บูม เทพผมแดงถูกฆ่าจริงๆ ทันใดนั้นนักบุญโบราณเฟกาแลนโดกรีนก็โบกดาบยาวของเขาและฟันอย่างแรงไปที่ชายผมแดง ถ้าอย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าคนทรยศนั่นก่อน ผู้เชี่ยวชาญทั้งสองชั้นนำเริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือด ในเวลาเดียวกันอัศวินแห่งพระเจ้าภายใต้การนำของนักบุญโบราณเฟกาแลนโดกรีนก็ไม่ได้อยู่นิ่งเช่นกัน และพวกเขาทั้งหมดก็เริ่มฆ่าหยางหาวและคนอื่นๆ ในหมู่พวกเขายังมีเลอาหญิงยักษ์ที่หยางหาวได้พบเมื่อเขาทำการจำลองการพิชิตรัฐบาลโลกเป็นครั้งแรก แต่ครั้งนี้หยางหาวไม่ได้ดำเนินการใดๆ เป้าหมายของเลอาและคนอื่นๆ คือผู้นำหยางหาวอย่างชัดเจน ตราบใดที่เขาถูกฆ่าการโจมตีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนี้ก็คงจะระงับลงได้ แต่ก่อนที่เลอาและคนอื่นๆจะเข้าใกล้ชายแกร่งของกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้ายก็เข้ามาเคลื่อนไหวเช่นกัน กำแพงน้ำแข็งลูกบอลเหนียวฟันเปลวไฟ การโจมตีอันทรงพลังต่างๆสกัดกั้นอัศวินแห่งพระเจ้าทั้ง 20 นาย ความแข็งแกร่งโดยเฉลี่ยของอัศวินแห่งเทพเจ้าเหล่านี้นั้นจะอยู่ที่ระดับของรองจักรพรรดิและบางตัวก็เทียบเคียงได้กับทั้ง4จักรพรรดิด้วยซ้ำ แต่น่าเสียดายที่ในกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้ายมีคนที่แข็งแกร่งกว่า นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้แต่ผู้เล่นที่แข็งแกร่งหลายคนก็ไม่มีโอกาสที่จะดำเนินการเนื่องจากพวกเขาอยู่ในตำแหน่งที่ห่างไกลออกไป บูมบูมบูม เมื่อหยางห่าวเห็นเช่นนี้เขาก็หัวเราะไม่ได้ นี่คือกลุ่มโจรสลัดสัตว์ร้ายที่เขาทำงานหนักเพื่อสร้างขึ้นมา แต่ขณะนี้มีบุคคลที่ทรงอำนาจอยู่เป็นจำนวนมาก จนกระทั่งรัฐบาลโลกที่ปกครองโลกมานาน 800 ปี ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงพวกเขาได้ จากนั้นหยางห่าวก็ไม่เสียเวลาเขาเลือกคนอิสระไม่กี่คนและพาพวกเขาไปที่พระราชวังมังกรสวรรค์โดยตรง นั่นคือเมืองพังงู พลังระเบิดผันผวนและเคลื่อนตัวออกห่างจากหยางห่าวและคนอื่นๆอย่างรวดเร็ว แต่ในไม่ช้ารัศมีแห่งความรุนแรงทั้งห้าก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าหยางห่าวและคนอื่นๆ เมืองพังงูมาถึงแล้ว โฆษณา แต่ในเวลานี้มีสัตว์ประหลาด5ตัวยืนอยู่หน้าเมืองปังกุ แมงมุมเซนทอร์หนอนทรายหมูป่านกประหลาด หัวแต่ละหัวมีขนาดใหญ่และดูน่ากลัวมาก โดยไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่มีใครอื่นนอกจากผู้อาวุโสทั้งห้า ผู้ใดมาอยู่ตรงนี้นี่คือเมืองพังงู หยางห่าวเจ้าใกล้จะตายแล้วยอมแพ้เสียเถิดข้าอาจให้ชีวิตเจ้ามีความสุขก็ได้ กลุ่มโจรสลัดอสูรกำลังจะถูกทำลาย ไอสัตว์เลื้อยคลานตัวฉกาจแกกล้าดียังไงมาขัดใจรัฐบาลโลกของเรา ทำไมคุณพูดมากขนาดนั้นฆ่าพวกมันซะสิ ผู้อาวุโสทั้งห้าต่างดุด่าซึ่งกันแอละกัน คนแก่พวกนี้นี่ช่างเป็นภาระของพวกท่านเสียจริง หยางห่าวเกาหูของเขาและพูดกับคนที่อยู่ข้างหลังเขา คนเหล่านี้คืออาโอคิยิ บุลเลต ซาโบ ดราก้อนและฮอคอาย ซาเป็นฝ่ายเข้าโจมตีก่อน เขาครอบครองผลมังกรสีฟ้าเทียมและแปลงร่างเป็นมังกรสีพีชในชั่วพริบตา ทะยานขึ้นไปในอากาศพร้อมโบกกรงเล็บยักษ์อันน่าสะพรึงกลัว2อัน จากนั้นมังกรก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยการโบกมือพายุทอร์นาโดหลายลูกก็พุ่งขึ้นจากพื้นดิน และอาโอคิยิก็กลายร่างเป็นผลึกน้ำแข็งและก้าวไปข้างหน้าทีละก้าว ในส่วนของบุลเลตให้เริ่มการรวมและแปลงร่าง คนที่ง่ายที่สุดคือฮอคอายที่ฟันได้ไปถึงท้องฟ้าและพื้นดิน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความแข็งแกร่งของคนทั้งห้านี้ได้ถึงระดับผู้เชี่ยวชาญระดับสูงแล้ว ในบรรดาพวกเขาซาโบแม้ว่าคุณสมบัติของเขาจะค่อนข้างอายุน้อย แต่เขาก็กลายมาเป็นหนึ่งในผู้มีพลังสูงสุด เนื่องจากเขามีพลังของมังกรสีน้ำเงินเหมือนกับไคโด ปล่อยให้คนทั้งห้านี้จัดการกับผู้อาวุโสทั้งห้าอย่างก็ดี แน่นอนว่าหยางหาวไม่ได้คาดหวังว่าคนห้าคนจะสามารถฆ่าผู้อาวุโสทั้งห้าได้ เพราะถึงอย่างไรคนห้าคนนี้ก็เป็นอมตะ แต่แค่ยับยั้งพวกเขาไว้ก็เพียงพอแล้ว ต่อไป เมื่อการแสดงออกของผู้อาวุโสทั้งห้าเปลี่ยนไปอย่างมาก หยางหาวได้ก้าวไปอีกขั้นและเข้าสู่เมืองผานกู่โดยสมบูรณ์แล้ว ผู้อาวุโสทั้งห้าต้องการที่จะหยุดมัน แต่ภายใต้การโจมตีของซาโบและคนอื่นๆ พวกเขาไม่สามารถทำได้ นับตั้งแต่นั้นมาหยางหาวก็สามารถเข้าสู่ส่วนลึกของเมืองปังกู่ได้สำเร็จท่ามกลางดอกไม้ ในที่สุดเขาก็ได้พบกับบุคคลที่แท้จริงเบื้องหลังรัฐบาลโลกแล้ว นั่นก็คืออิม ครั้งแรกที่เราเจอกันสวัสดีฉันชื่อหยางหาว ฉันมองหยางหาวด้วยดวงตาที่เหมือนกับดวงตาแห่งการกลับชาติมาเกิด และอดไม่ได้ที่จะตะลึง 800 ปีต่อมาในที่สุดก็มีคนนอกเดินมาอยู่ตรงหน้าเขา บทที่ 304 ความจริงของโลก อำนาจของธรรมบัญญัติและกฎแห่งอำนาจ โฆษณา ขณะนี้ ฉันตกตะลึง 800 ปีต่อมาในที่สุดก็มีคนนอกเข้ามาหาเขา หลังจากมองดูหยางหาวอย่างระมัดระวัง2-3ครั้ง ฉันก็รู้สึกแปลกๆมาก ทั้งหมดเป็นเพราะหยางหาวไม่ใช่คนที่เขาคาดหวัง คุณไม่ใช่โจอี้บอยเหรอ ฉันสับสนมากเท่าที่เธอรู้มีเพียงจอยบอยเท่านั้นที่สามารถมาหาเขา ล้มล้างการปกครองของเธอและเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปจากเธอ แต่เห็นได้ชัดว่าหยางหาวไม่ใช่ ไม่มีร่องรอยยนต์มาหายใจของจอยบอยบนร่างกายของเขา เมื่อได้ยินเช่นนี้หยางหาวก็หัวเราะขึ้นมาทันที ใครบอกว่าฉันไม่ใช่ลูกของโจอี้บอย แค่ได้ยินคำตอบของหยางหาวก็ทำให้ฉันประหลาดใจมากยิ่งขึ้น เธอยังคาดเดาเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดของจอยบอยด้วย โดยทั่วไปแล้วพวกมันเป็นผลไม้ยาง แน่นอนว่าอาจจะเป็นคนอื่นเช่นโพไซดอนหรือลูกชายกบฏอย่างแบล็กเบียร์ดอก็ได้ แต่ขณะนี้ลูฟี่ในฐานะ host ผลยางก็ยังไม่ปลุกความสามารถและจิตสำนึกของเขาขึ้นมา แม้แต่หนวดดำก็ตาย ส่วนของโพไซดอนก็ยังไม่ตื่นเต็มที่เช่นกัน กล่าวอีกนัยหนึ่งโจอี้บอยยังไม่ได้กลับชาติมาเกิดใหม่แต่เกิดอะไรขึ้นกับหยางเฮาที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ คุณรู้ไหมว่าตามโชคชะตามีเพียงโจอี้บอยเท่านั้นที่สามารถบรรลุสถานการณ์ตรงหน้าเขา แข่งขันกับรัฐบาลโลกและมาอยู่ต่อหน้าเขาได้ ในตอนนี้หยางหาวดูเหมือนจะสังเกตเห็นความสงสัยของหยีมู่ และยิ้มทันทีและพูดว่าคุณเข้าใจผิดฉันคือโจอี้บอยตราบใดที่พลังนั้นเพียงพอใครๆก็สามารถเป็นโจอี้บอยได้ อะไร ฉันตกใจมากและทั้งตัวของเขาก็สั่นเทิ้ม ใช่แล้วนี่ไม่ใช่หลักฐานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่แสดงว่าหยางหาวสามารถมาที่นี่และพูดคุยกับเขาโดยตรงได้ใช่หรือไม่ เขาคือโจอี้บอย สีหน้าของอิมเริ่มสับสนและเขาถามอีกครั้ง คุณเคยไปที่เกาะสุดท้ายแล้วหรือเปล่า คุณทำลายผนึกไปแล้วหรือยัง แน่นอนหยางหาวพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ฉันไปที่นั่นและเห็นต้นไม้ปีศาจ ถ้าจะให้ชัดเจนกว่านี้มันน่าจะเป็นต้นไม้โลก นี่คือจุดกำเนิดของโลก ที่น่ากล่าวถึงคือหลังจากได้รับตัวบ่งชี้ถาวรที่บันทึกตำแหน่งของเกาะสุดท้ายจากบุลเลตแล้วหยางเฮาก็เริ่มจำลองมัน เดิมทีเขาคิดว่าคงไม่มีอะไรจะได้จากการไปคนเดียว และลูฟี่บุตรแห่งโชคชะตาก็คงจะต้องไป แต่ต่อมาเขาก็พบว่าเขาคิดมากเกินไป อย่างที่โรเจอร์เคยพูดไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกล้วนซ่อนอยู่ที่นั่นจริงๆ แต่ไม่จำเป็นว่าลูฟี่จะต้องทำก็ได้ เขาสามารถทำได้เหมือนกัน หลังจากได้ยินสิ่งนี้ฉันยิ่งแน่ใจมากขึ้นว่าหยางหาวคือโจอี้บอย ทั้งหมดเพราะมีเพียงพลังของจอยบอยเท่านั้นที่สามารถเปิดผนึกของเกาะสุดท้ายและมองเห็นต้นไม้โลกได้ ตอนนี้คุณก็รู้ความจริงเกี่ยวกับโลกนี้มา100 ปีแล้วใช่ไหม หยางหาวพยักหน้าอีกครั้ง สิ่งที่เรียกว่าความจริงของโลก พูดอย่างง่ายๆ ก็คือโลกโจรสลัดทั้งหมดถือกำเนิดจากต้นไม้โลก ต้นไม้โลกเปรียบเสมือนเทพเจ้าของโลกนี้ผู้สร้างสรรพสิ่ง แต่แล้ววันหนึ่งมนุษย์ก็เกิดความโลภขึ้นจนสร้างความเสียหายให้กับต้นไม้โลก เวทมนต์3,000ประการบนต้นไม้โลกแพร่กระจายไปทั่วทุกส่วนของโลก และกลายมาเป็นสิ่งที่โลกเรียกว่าผลปีศาจ บุคคลนั้นก็ถูกทำลายด้วยกระแสกฎหมายที่ปั่นป่วนและกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ต่อมาเพื่อปกป้องตัวเองต้นไม้โลกจึงได้สร้างเผ่าพันธุ์ยักษ์โบราณขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง ประเทศที่เผ่าพันธุ์ยักษ์โบราณตั้งอยู่นั้นเป็นอาณาจักรยักษ์ในตำนานที่ปกครองโลกเมื่อ 800 ปีก่อน โฆษณา จอยบอยคือราชาที่ถูกเลือกโดยต้นไม้โลก ในตอนแรกไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยแต่หลังจากที่ชายผู้ทำลายต้นไม้โลกแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและตายไป ความโลภในร่างกายของเขาก็ไม่ได้สลายไป แต่กลับถูกกระจายไปทั่วโลกและรวมเข้ากับชีวิตใหม่ หลังจากสิ่งมีชีวิตใหม่เหล่านี้เติบโตขึ้น พวกมันก็ถูกขับเคลื่อนโดยความโลภและก่อตั้งกองทัพพันธมิตรอาณาจักรกว่า 20 กองทัพเพื่อเปิดฉากสงครามกับอาณาจักรอันใหญ่โตแห่งนี้ ผลลัพธ์ของสงครามนั้นเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนตามธรรมชาติ ชาวเทียนหลงได้รับชัยชนะและผู้นำในกลุ่มพวกเขาคืออิม หลังจากที่เขาปกครองโลกเขาก็เริ่มแสวงหาความเป็นอมตะ ยิ่งเขามีชีวิตอยู่นานขึ้นเขาก็ยิ่งได้เห็นสิ่งต่างๆมากขึ้นและเขายังรู้ถึงการมีอยู่ของต้นไม้โลกอีกด้วย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาเกรงว่าประวัติศาสตร์ของอาณาจักรอันใหญ่โตจะเปิดเผยการมีอยู่ของต้นไม้โลก ดังนั้นเขาจึงสั่งให้ปิดกั้นข้อมูลทั้งหมด ร้อยปีที่ว่างเปล่าจึงเกิดขึ้น แต่ในเวลานี้ต้นไม้โลกก็รู้สึกถึงอันตรายและปิดผนึกตัวเอง เขายังมีมาตรการตอบโต้ซึ่งก็คือคืนชีพจอยบอยทำลายอิมและปกป้องตัวเอง ความคิดเรื่องต้นไม้โลกนั้นเทียบเท่ากับเจตจำนงของโลก แม้ว่าจะไม่มีตัวตนใดๆก็ตามแต่มันก็อยู่ทุกหนทุกแห่ง เป็นผลให้หลังจากความเจริญรุ่งเรืองยาวนานกว่า 800 ปี รัฐบาลโลกก็เริ่มเสื่อมถอยลงในที่สุด จากนี้ผมยังมีลางสังหรณ์ว่าจอยบอยกำลังจะฟื้นคืนชีพอีกด้วย สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือก่อนที่เขาจะพบกับจอยบอยหยางหาวที่เรียกตัวเองว่าจอยบอยได้มาถึงตรงหน้าเขาแล้ว ในขณะนี้หยางหาวไม่สามารถช่วยรู้สึกได้ว่าประวัติศาสตร์ของโลกโจรสลัดแห่งนี้ช่างจินตนาการเกินไป สำหรับหยางหาวแน่นอนว่าเขาไม่ใช่โจอี้บอยแต่สิ่งที่เขาอยากทำในเวลานี้ก็เหมือนกับโจอี้บอย ดังนั้นดูเหมือนจะไม่มีอะไรผิดกับการปฏิบัติต่อเขาในฐานะโจอี้บอย เมื่อคิดเช่นนี้หยางหาวจึงมองมาที่อิมแล้วถามอย่างจริงจัง แล้วคุณพร้อมที่จะถูกฉันกำจัดหรือยัง แค่ได้ยินแบบนี้ผมก็หัวเราะทันที ฮ่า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 เจ้าจะทำลายข้าใช่ไหม จอยบอยคุณมาสายนะ ถ้าเป็นเมื่อ10 ปีก่อนฉันคงไม่สามารถเอาชนะคุณได้ แต่ตอนนี้คุณจะทำอะไรกับฉัน ทันทีที่เขาพูดจบร่างของอิมก็เปลี่ยนไปอย่างมาก เดิมทีเขามีรูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดมากไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม แต่ตอนนี้มันกลายเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์100 เมตรเหมือนกับค้างคาวแต่เหมือนปีศาจมากกว่า หยางหาวรู้สึกถึงภัยคุกคามอย่างรุนแรงจากอิมในเวลานี้ อสูรอิมหัวเราะต่อไป จอยบอยคุณรู้สึกได้แล้วใช่แล้วนี่คือพลังของกฎหมาย ผู้คนในโลกนี้คิดว่าผลปีศาจสามารถปลุกได้เพียงครั้งเดียว แต่ในความเป็นจริงแล้วผลปีศาจสามารถปลุกได้2ครั้งและควบคุมพลังแห่งกฎหมายได้ ตอนนี้หลังจากที่ใช้เวลาไปหลายร้อยปี ฉันได้เชี่ยวชาญพลังของกฎหมายโดยสมบูรณ์แล้ว หากฉันพบต้นไม้โลกฉันสามารถพิชิตมันได้ ฮ่าฮ่าฮ่าพูดถึงเรื่องนั้นฉันก็อยากจะขอบคุณคุณที่ช่วยเปิดผนึกให้ฉันด้วย ซึ่งช่วยประหยัดแรงฉันไปได้เยอะเลย แต่ด้วยความแข็งแกร่งของคุณในขณะนี้ คุณจะไม่สามารถเอาชนะฉันได้แน่นอน ฉันภูมิใจมาก มันสามารถฆ่าโจอี้บอยได้หนึ่งครั้งแอร์และมันสามารถฆ่าโจอี้บอยได้อีกครั้ง กลายเป็นว่านี่คืออำนาจของกฎหมายหยางหาวรู้สึกถึงมันและพยักหน้า มันแข็งแกร่งมากจริงๆ แต่ไม่นานเขาก็หัวเราะอีกครั้ง ข้าบอกเจ้าแล้วว่าพลังปัจจุบันของข้าเพียงพอที่จะทำลายผนึกของต้นไม้โลกได้เท่านั้นหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของอิมก็เปลี่ยนไป มันจ้องไปที่หยางห่าวอย่างใกล้ชิด ดวงตาของมันค่อยๆเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในทางกลับกันหยางห่าวกลับโยนกระจกออกมา ในทันใดนั้นกระจกก็สร้างช่องทางขึ้นและมีควันดำจำนวนมากพวยพุ่งออกมาจากกระจก นั่นคือเงาจำนวนนับพัน ในโลกแห่งเงามูนไลท์มอเรียกระตุ้นความสามารถของผลไม้เงาและทำให้หยางห่าวเข้าสู่สภาวะฝันร้าย จู่ๆก็มีออร่าอันทรงพลังลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า โฆษณา เส้นสีดำสองเส้นปรากฏขึ้นใต้ดวงตาของหยางห่าว และแผ่นหน้าปัดก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน นี่คือพลังที่คุณเรียกหรือไม่มีอะไรมากกว่านั้น เมื่อฉันเห็นฉากนี้เขาตกใจในตอนแรกและมีสีหน้าเยาะเย้ยออกมา หยางห่าวยิ้ม ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพลังของฉันเลย แค่ลืมตาแล้วดูสิ บูม วินาทีต่อมาหยางห่าวก็เปิดใช้งานร่างซูเปอร์ไซยานกอดอีกครั้ง วงกลมแห่งความเย่อหยิ่งสีทองปรากฏรอบตัวเขา ออร่าของหยางห่าวแข็งแกร่งขึ้นมาก มันยังไม่จบแค่นี้ ภายในเปลวเพลิงสีทองมีเส้นสายฟ้าสีฟ้าปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ผมของหยางห่าวเปลี่ยนเป็นสีขาวราวกับหิมะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสิงโตพระจันทร์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหยางเฮาได้เปิดใช้งานรูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาเมื่อเขาต่อสู้กับบุลเลต เรดแฮร์และคนอื่นๆ แต่ตอนนี้เขากลับแข็งแกร่งกว่าเดิมอีก ขณะที่อี้มู่ตกใจก็มีกลุ่มเปลวไฟสีดำพวยพุ่งออกมาจากอากาศ และลอยอยู่รอบๆหยางเฮาราวกับเป็นริบบิ้น นี่มันตื่นแล้วเหรอ เผยที่มาของเมฆเปลวสีดำทันที ใช่แล้วมันกำลังตื่นแล้ว ในเดือนนี้หยางเฮาได้จำลองมันนับครั้งไม่ถ้วน และในทุกครั้งเขาจะเร่ร่อนระหว่างความเป็นและความตาย หรือกระทั่งตายไปเลย หลังจากประสบการณ์ดังกล่าวถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัว ความสามารถผลลิงของเขาในที่สุดก็เข้าสู่สภาวะตื่นขึ้น จากนั้นหยางหาวจึงเข้าใจว่าการหนีอย่างหวุดหวิด การหนีอย่างหวุดหวิดและการกระโดดอย่างบ้าคลั่งระหว่างชีวิตและความตายคือทางลัดในการปลุกความสามารถของสัตว์ นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป หลังจากผสานพลังการปลุกแล้วผมขาวบริสุทธิ์ของหยางหาวก็กลับมาเป็นสีดำสนิทอีกครั้ง แอลวบแรกดูเหมือนซูเปอร์ไซยัน4แต่กลุ่มเปลวเพลิงสีดำที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เปลวเพลิงสีทองที่ชะล้างอยู่ตลอดเวลา แถบแสงสีฟ้าและไฟฟ้าที่อยู่รอบตัวเขา และพลังงานที่ครอบงำอย่างต่อเนื่อง ล้วนพิสูจน์ให้เห็น ตอนนี้มันน่ากลัวกว่าซูเปอร์ไซยัน4ซะอีก ฉันรู้สึกได้อย่างชัดเจนมากด้วยท่าทางหลอนๆบนใบหน้าที่น่าเกลียดและประหลาดของเขา กฎ นี่คือกฎแห่งแรง เป็นไปไม่ได้หยางห่าวเงยหน้าขึ้นและมองไปที่อิม ในวินาทีต่อมาเขาจึงกำหมัดแน่นและยิงหอกเทพลิงที่แข็งแกร่งที่สุดเป็นระยะระยะ ด้วยหมัดเดียวเปลวเพลิงความเย่อหยิ่งสายฟ้าและพลังครอบงำรอบตัวหยางห่าวทั้งหมดดูเหมือนจะถูกเรียกออกมาและผสานเข้าที่หมัดของเขา นี่คือหมัดที่สามารถทำลายแม้แต่กฎหมายได้ ปัง ใบหน้าของอิมเปลี่ยนไปอย่างมากและพลังแห่งกฎก็ควบแน่นไปทั่วร่างกายของเขา ก่อตัวเป็นโล่แห่งกฎอยู่ตรงหน้าเขา แต่หลังจากหยุดนิ่งไปเพียงวินาทีเดียว โล่แห่งกฎหมายก็แตกสลายลงทันที เลขที่ ในเสียงกรีดร้องอันหวาดกลัวของอิม พลังอันทรงพลังมหาศาลได้บดขยี้เขาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยทันที หยางห่าวยืนอยู่ที่นั่นและกางแขนออก เย็น